สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมมีหุ้น Subject Company ตัวใหม่เนาะชื่อว่า Micron Technology นะครับ ตัว ticker ของเขาเนี่ยจะชื่อว่า MU เนาะดูตาม cursor ทางด้านบนซ้ายจอนะครับ MU หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นหุ้นที่ผมเลือกมาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมี phase หรือ Market Cycle อ่ะที่ชัดแล้วก็สวยมากนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับ ว่าที่ผมพูดถึงหมายความว่ายังไงเนาะซึ่งจุดที่เราจะเริ่มวิเคราะห์กันเนี่ย อันนี้ผมเปิดมาในอนาคตนะนะ แต่เราจะเริ่มวิเคราะห์กันประมาณนี้เนาะสมมติสมมติสมสมมติเสมือนว่าเรายังไม่เห็นอนาคต คราวนี้ทำไมผมถึงบอกว่าตัวเนี้ย market phase ชัด ก็เพราะว่าถ้าเราซูมออกมาดูกว้างๆอย่างที่ผมเวลาชอบบอกนะครับว่าเวลาจะดูหุ้นสักตัวเนี่ยเราเราต้องดู story ของเขานะครับ อย่างน้อยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีย้อนหลังไปในอดีตนะว่าหุ้นตัวนี้มันทำอะไรมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าเราย้อนกลับมาครับ เดี๋ยวผมเอาแบบเป๊ะๆเนาะเนี่ยย้อนกลับมาประมาณ หกเจ็ดร้อย วันเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมสมมติถ้าตอนแรกผมเห็นประมาณนี้นะ ผมก็จะแบบ อ๋อ หุ้นตัวนี้มันเหมือนมันยกขึ้นมาทำ high ถูกไหมครับ ยกทุบลงมาปุ๊บทำกรอบกระจาย push ให้ทุกคน cut แล้วก็ยกขึ้น เอ๊ะ แต่ละก่อนอันนี้มันเป็นยังไง มันยกขึ้นมาไกลหรือยังเราก็ควรจะรู้ถูกไหมครับ แล้วก็เปิดมาดูอีกหน่อย อ๋อ มันไม่ไกลถูกไหม มันทำไมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดกรอบให้ดูเนาะ เอ้ย หน้าผมบังหรือเปล่าโอเค นี่ผมวาดให้ดู เห็นไหมครับ กรอบแรกเนาะ เห็นไหม หุ้นตัวนี้จะมีกรอบที่ชัดเจนมากเลย เก็บของถูกไหมครับ ยกขึ้นมาทำกรอบอีกถูกไหมแล้วก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหม ยกขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับทำ higher high higher low อันเนี้ย เห็นไหมครับ อันเนี้ยรอให้เขา cut spike แล้วก็ดึงขึ้นตามทฤษฎี Wyckoff เห็นไหมปุ๊บ เดี๋ยวผมวาดตามแป๊บนึง เห็นไหมครับบอกให้เขา cut แล้วก็ทำ high แล้วก็ทุบลง เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าทำไมครับ มันเหมือนทฤษฎีทุกอย่างเลยเนาะ ทำไมครับ กรอบก็ยกขึ้นทั้ง high และ low ถูกไหม ถ้าเราดูภาพกว้างเราจะเห็นได้ชัดมากเห็นไหมครับ high low เนี่ยเห็นไหม high นะครับ เนี่ยเห็นไหม low ก็ยกขึ้น high เห็นไหมครับ low ตลาดอยู่ในโซนขาขึ้นทำ higher high higher low มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่หุ้นตัวนี้ครับจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า จุดที่เขาทำ climax top เนี่ยมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ในความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะมีมีความแบบวูบแล้วก็แผ่อันนี้มันเหมือนมันขึ้นไปไม่ค่อยเยอะนะจะ climax top ก็ไม่ค่อยชัด หรือจะทำเป็นกรอบ อันนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนกรอบนะ สิ่งที่เราจะจับสังเกตหุ้นตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราเผลอซื้อหุ้นตัวนี้มานะ คือพฤติกรรม volume ครับ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูชัดๆนะ เนี่ย เห็นบริเวณโซนนี้ไหมเราจะเห็นได้นะครับว่าราคาเนี่ยมันทำไม มันวิ่งขึ้นมาพร้อมทำ high ถูกไหมครับ เนี่ยแต่ตอนที่มันทุบลงมาเนี่ย volume เนี่ยมันพุ่งมากเลยเนี่ย volume ประมาณ สองสาม แท่งเนี้ย สมมุติถ้าเจอแท่งแดงแท่งนี้แล้วไม่ขายเนี่ยอันนี้ผมยังพอเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าเจอ volume สองแท่งสามแท่งเนี้ย ที่มากกว่า volume ที่ขึ้นมาซะอีกเนี่ยแล้วยังไม่ขายเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนผมเนี่ยผมจับตีมือเลยนะเพราะอะไรครับเฮ้ยตลาดมันเริ่มบอกเราแล้วนะว่า ถ้าหุ้นผมต้องพูดอย่างนี้ จำทุกครั้งที่เวลาเราวิเคราะห์ตอนกรอบขาขึ้นได้ไหมครับว่าที่เราเลือกซื้อหลังจากช็อตที่เราวิเคราะห์เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขายกขึ้นมาแล้วทำไมครับเขาไม่ขาย volume มันไม่ออกมาเนาะเนี่ยแต่ทำไมเขาถึงเทออกมาขนาดนี้เทออกมา สองสาม แท่งด้วยเนี่ย แล้ว volume ก็มากกว่าตอนยกทำ high ขึ้นมาซะอีกอันเนี้ย ยังไงถ้าเป็นผมต้อง cut ทิ้งเลยมันประหลาดมากนะครับพฤติกรรม volume มันไม่ชัด คราวนี้หลังจากที่เขาทำตรงนี้ถูกไหมครับอ่า เขาทำ climax top แล้วหลังจากนั้นทำไมครับ สวยมากตามทฤษฎีคือ เขาเนี่ยผมยกปุ๊บเห็นไหม แล้วก็ทำไมครับอ่าทำกรอบกระจาย หลุด low ถูกไหมครับปูมให้คนเขา cut แล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมี demand มาด้านล่างเสมอเลยเวลาที่ราคามันดิ่งลงมามากๆนะครับมันจะมี demand เข้ามาแต่ถ้าเป็นสไตล์อย่างผมเนี่ย จะไม่ชอบซื้อบริเวณโซนล่างเพราะว่ามันยังไม่บอกเรานะครับว่า หุ้นตัวเนี้ยมันมีโอกาสกลับตัวจริงๆแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่มีอะไรบอกนะครับเพราะเราไม่ใช่เจ้านะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นแบบเนี้ยถ้าจะเล่นนะเล่นได้นะครับแต่ต้องเล่นแบบสั้นมากๆเล่นแบบ day trade เล่นอะไรเงี้ยแบบเห็นเฮ้ย demand เข้าเราปุ๊บปุ๊บทำกำไรแล้วออกเลยมันไม่ใช่ว่าเราจะหวัง bet แบบนี้เพราะว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้ไปสักร้อยไม้เนี่ยโอกาสที่มันจะถูกเนี่ยมันจะน้อยนะครับโอกาสเดียวที่จะเล่นอย่างนี้แล้วชนะระยะยาวได้คือ ถ้าเราถูกทางเราถือจนสุดเลยอย่างนั้นอ่ะโหแต่ผมบอกเลยนะครับว่า psychology เนี่ยต้องแข็งแกร่งมากเพราะโอกาสแพ้เนี่ยมันเยอะ คราวนี้พอเราเห็นอย่างนี้ถูกไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นละอ๋อตลาดทำไมครับตลาดทำเนี่ย lower high ทั้งชุดเลยเห็นไหมครับเนี่ย lower low ทั้งชุดแล้วก็ลงมาเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเป็น transition สวยๆจากขาขึ้นถูกไหมครับเป็นขาลงออกของแล้วก็หลอกให้ทุกคนเขาทิ้ง แล้วหลังจากนั้นครับตรงนี้คือพฤติกรรมที่สำคัญมากซึ่งจะเป็นจุดที่ผมเน้นในใน ไลฟ์นี้เนาะคือ โดยส่วนใหญ่แล้วครับถ้าเราชำนาญเรื่อง market cycle เนาะ กรอบเดิม มักเขาเรียกนะกรอบเดิมที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมักจะ contain ราคาได้เสมอสมมุตินะถ้าลงไปอย่างนี้นะครับลงไปท่านี้เลยนะ แล้วยกขึ้นมาเนี่ย ถ้ากรอบกรอบเดิมมันเคยเป็นกระจายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะติดแล้วจะลงนะครับ มันจะไม่ใช่ว่ามันจะติดติดแล้วขึ้นนะ ส่วนมาก probability มันจะขึ้นมาชนแล้วก็ลง แต่จังหวะนี้ครับ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมราคามันผิดมันผิดแปลกไปตรงที่ว่ามันหยุดตรงเนี้ยแค่แป๊บเดียวเอง ในความเป็นจริงเมื่อก่อนนะทำไมครับ มันติดนานมากเลยเนอะมันควรจะแบบ ถ้าจะให้ผมว่าจากประสบการณ์นะมันควรจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้ แล้วก็ลง แล้วก็ปุ๊บ แล้วค่อยขึ้น ส่วนมากมันจะมาติดกรอบเดิม เพราะว่าตรงเนี้ยมันเคยมี overhead supply มันเคยมีคนติดหุ้นมาก่อน แต่ทำไมจังหวะเนี้ยมันถึงมีแค่นี้เอง หยุดตลาดได้แค่นี้ แล้วตลาดวิ่งทำไมครับ วิ่งขึ้นจนไปยืนเหนือกรอบได้อย่างชัดเจน อันเนี้ยเห็นไหมแค่หลอกนิดหน่อยหลอกนิดหน่อยเหมือนจะหลุดจะหลุดแต่ไม่หลุดเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นการ confirm เห็นเลยว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยมันมีความแข็งแรงในเชิงโครงสร้างมาก กรอบเดิมที่เคยเอาตลาดอยู่เอาไม่อยู่แล้ว ตลาดวิ่งผ่านขึ้นไปแล้วไปยืนอยู่ข้างบนอย่างชัดเจน ตรงเนี้ยเป็นโซนที่เขาไม่ยอมรับราคาแล้ว เกิด price discrimination คือเหมือนว่าไม่เอาเขาเลยนะ discrepancy คือไม่เอาคนที่เป็นฝั่งซื้อทั้งหมด เห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นราคา bargain จะซื้อจะซื้อราคามันเลยไม่หล่นไม่หล่นลงมาในกรอบนี้เยอะ มันเลยแบบปุ๊บดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเดียว แล้วทำไมครับ ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าราคาครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า ราคาเนี่ยมันไหลลงแบบเอื่อยๆเนาะมันดูไม่ได้เป็นแบบอะไรหวือหวาแบบวีดวีดแบบนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยลงเปิด gap ลงแดงยาวอย่างเงี้ยไม่มีมันกลายเป็นแบบว่า หน้าตาตอนลงกับตอนขึ้นเนี่ย ตอนลงพอๆกับตอนขึ้นแล้ว เพราะเมื่อก่อนเห็นไหมครับ มันดูจะลงแรงกว่าขึ้นนะ อันนี้มันเนี่ยขึ้นเรียบๆแล้วก็ลงแบบเอื่อยๆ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 อย่างเงี้ย เนี่ยแนวนี้เคยผลักราคาลงมาได้ถึงขนาดนี้ถูกไหมครับนี่ขึ้นวิ่งชนแนวอีก รอบนี้ขาซื้อแข็งแรงกว่าเดิมเห็นไหมถ้าเทียบกันเขียวปุ๊บขึ้นมาเลย แล้วตอนนี้เห็นไหมราคามันเอื่อยกว่าเดิม แล้วมันลงไปที่ low เดิมไม่ได้แล้วเห็นไหมมันทำ higher low มันเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันเริ่มมีโอกาสจะ shift ขึ้นแล้วแต่ที่แน่ๆเลยนะพอเรามาดู volume นะครับเนี่ยเรามาดูพฤติกรรมขาซื้อ volume มัน เดี๋ยวแท่งแดงแท่งนี้เห็นไหมครับมันอยู่ยังสำหรับผมอันนี้มันยังอยู่ในฝั่งขึ้นนะเนี่ยถือเป็น volume ขึ้น แล้วตอนมันลงทำไมครับ volume มัน subside ลงไป แล้วตอนขึ้นทำไมครับ volume มันมาอีก แล้วตอนลงมัน subside เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะพฤติกรรมราคา volume มันเหมือนจะเป็นภาพเดียวกันเลยแค่อยู่ในโซนแค่อยู่ในคนละชุดข้อมูล ขาขึ้น volume ขึ้นแรง ขาลง volume ลงเบาเห็นไหมขาขึ้น volume ขึ้นแรงเห็นไหมครับขาลง volume ลงเบา แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ดีๆ ราคามันเหมือน ราคามันเหมือนมันทำ range เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ยังจำที่ผมบอกก่อนหน้านี้ได้ไหม ว่าเฮ้ย trend is your friend เห็นไหม trend is your friend but range is your best friend นี่ไงครับ range เนี่ย คนทั้งหมดที่เขามองจากภาพกว้างเขาจะมองว่าเฮ้ย นี่มันเป็นขาขึ้นต้องซื้อต้องซื้อไอ้คนที่เล่นสั้นมัน เขาก็มองว่าเฮ้ย นี่มันชนแนวต้านเดิมมันจะลงมันจะลงหรือเปล่ามันเลยเกิดเป็นช่อง range ขึ้นมาเป็นการสู้กันระหว่างสอง time frame time frame เล็ก time frame ใหญ่เสร็จปุ๊บทำไมครับอ่า time frame ใหญ่มักจะชนะอยู่แล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นอันนี้เป็น mindset เลยนะเพราะว่าลองจินตนาการนะครับคนอย่าง คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตอย่างเงี้ยคนที่มีเงินเยอะมากๆอย่างเงี้ย เขาเขาจะมาเล่นกราฟแบบห้านาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงไหม ไม่ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเล่นนะแต่ด้วยขนาดไซส์อ่ะมันเล่นไม่ได้เพราะเงินมันยะเงินมันหนาเกินเวลาเขาจะเล่นอย่างเงี้ยครับเขาเลยจะอยู่ใน time frame ที่สูงขึ้นเพราะว่ามันสามารถรองรับเงินเขาได้ดีกว่าเขาจะอยู่ใน time frame day time frame week เนี่ย time frame money เอ่อคงจะต้องถือยาวมากๆนะครับแต่ส่วนใหญ่อย่างแย่ที่สุดก็คือจะอยู่ใน time frame day time frame week แล้วพอเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยอยู่ดีๆพฤติกรรมมันชัดเจนมากเลยนะถ้าดูจากตรงนี้ถูกไหมครับ volume มัน subside ลงมาอย่างชัดเจนแล้วอยู่ดีๆ volume มันก็เข้ามาในแท่งเขียวเลยปึ้ง เนี่ย แล้วก็เบรกขึ้น ทำราคาจุดสูงสุดใหม่ตามทฤษฎี Wyckoff ต่อไป นะครับเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้ราคามันก็จะพลิกแล้วพลิกจากอะไรครับพลิกจากกรอบออกของตรงนี้ไอ้กรอบออกของเนาะปุ๊บเห็นไหมครับยกปุ๊บเป็น reaccumulation ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้น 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 ตามทฤษฎี Wyckoff ต่อไปเนาะ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับผมเนี่ยเฝ้ามานานมากนะแอบแอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าทางฝั่งขวาเขาเนี่ยไม่ค่อย fully develop เท่าไหร่นะเนี่ยฝั่งขวาของเขา มันไม่ค่อย fully develop ผมเลยไม่ค่อยกล้าเสี่ยงนะเนี่ย หุ้นตัวเนี้ยผมก็เลยไม่ได้เข้าลงทุนนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงถ้าเป็นสไตล์ผมชอบนะมันจะแบบนี้อีกนิดนึง ขออีกสักหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหมครับมันเพิ่งจะ break trend line มาปุ๊บมันแบบอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ย นิดนึงอย่างเงี้ยให้มันแห้งๆหน่อย แล้วค่อยเบรกแล้วผมซื้ออันนี้มันก็แบบ ผมก็รออยู่เอ๊ะมันจะมีอีกแท่งหนึ่งไหมเอามัน gap เอาช่างมันปล่อยมันไปมันอยากไปปล่อยมันไปเราไม่ผมอันนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับว่าอย่าอย่าพยายามไล่ราคานะถ้าเขาไม่ให้เราก็อย่าไปสนใจการที่เราไล่ราคานะครับสมมตินะสมมติเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู สมมติผมเข้าทันตรงนี้ stop loss ผมอยู่ตรงนี้ถูกไหม สมมติผมเข้าทันนะ ผม stop loss แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมไล่ราคาแล้วผมมาซื้อตรงนี้ stop loss ผมที่เดิมนะ ผมอาจจะเสีย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไม่ได้หมายความว่ามันกระโดดเปิด gap ขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันจะไม่ลงนะครับมันมีนะที่เปิด gap ขึ้นมาแล้วก็พัวลงไปหัวแตกมีนะครับมันไม่ใช่ไม่มีนะถ้าอยู่ในตลาดมาเยอะๆเนี่ยเราจะเราจะเห็นบ่อยนะเราก็จะแบบ เออไม่ได้ราคาก็อย่าไปอย่าไปสนใจเขา เพราะว่าบางครั้งหุ้นบางตัวมันไม่ค่อยน่ารักมันก็ไม่ให้นะ แต่หุ้นตัวเนี้ยถ้าเราเข้ามาทันนะครับเนี่ยหลังจากที่เข้าลงทุนแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ดูกันเนี่ยถ้ายังถืออยู่ ซึ่งก็ควรจะถือนะครับ หุ้นตัวนี้มันไม่ได้ทดสอบ มันไม่ได้ทดสอบสภาพจิตใจอะไรเราเลยนะ มัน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 บินขึ้นไปเลยนะครับ มันไม่ได้แบบว่า แบบ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะแบบปุ๊บแย่ปุ๊บแย่ปุ๊บแย่อย่างนี้ไม่ใช่นะ หุ้นตัวนี้อันนี้เขาเรียกหุ้นบินของจริงนะมันลอยขึ้นไปเลยนะอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์ถูกนะ แล้วหุ้นตัวนี้มันจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นต้นเทรนด์ต้นเทรนด์ยังไงก็เพราะว่ามันเพิ่งจะเปลี่ยนผ่านจากการทุบ ให้คนเขาขายทั้งหมดเนี่ย วูบเพิ่งจะเป็น uptrend stage หนึ่งก็คือเพิ่งเพิ่งจะ เปลี่ยนเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นเลย ถ้าเราเข้าหุ้นในในช่วงที่ หนึ่ง ช่วงที่ สอง ได้เนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าหุ้นมันเพิ่งขึ้นนะมันจะขึ้นได้แรงแล้วมันจะขึ้นได้เร็ว แต่สำหรับส่วนตัวนะบางครั้งเนี่ยไอ ที่ขึ้นเร็วที่สุดจริงๆ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ มันคือตรงปลายๆนะตรงแบบปลายๆอย่างเงี้ย ปลายๆอย่างเงี้ย เพราะว่าในบางครั้งอย่างจารย์ที่ผมบอกตามทฤษฎี Wyckoff เนี่ยไหมเขาต้องล่อให้เกิด buying climax มันราคามันจะเร็วมากภายในไม่กี่วันนะมันแบบวูบขึ้นไปเลย แล้วก็ทุบตู้ม ส่วนใหญ่ตรงนั้นอาจจะเร็วที่สุดนะ แต่มันเสี่ยงนะครับ <laughs> ไม่ค่อยแนะนำให้ไปเล่นเนาะ โอเค ในสัปดาห์นี้ผมก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ทุกๆวันศุกร์ที่ หนึ่งวันศุกร์ที่สามเนี่ยถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะ ผมก็จะ มีหุ้นดีๆ มีเทคนิคเด็ดๆมาฝากกันเป็นประจำเหมือนเดิมเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ